แหมนะ เล่นรอบแบ่งกลุ่มได้อย่าง ใจหายใจคว่ำนะ <laughs> แต่ก็ ผ่านรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย มาได้ ด้วยการ ลุ้นไปถึงขั้น ยิง จุดโทษนะครับ <laughs> เมื่อคืนที่ผ่านมานี้นะครับ เกาหลีใต้ก็ เบียด ทีมชาติออสเตรเลียตกรอบ แปด ทีมสุดท้าย สามารถผ่านเข้าไปเล่นในรอบ รองชนะเลิศได้ เป็นทีมที่สองนะครับ ตามจอร์แดนไปซึ่งจอร์แดนก็เอาชนะทาจิกิสถานไปได้ก่อนหน้านั้นนะครับ แต่ว่า ต้องบอกว่าเกาหลีใต้เนี่ย ฟอร์ม ในรอบแบ่งกลุ่มเนี่ย ซึ่ง <laughs> บางทีบาง บางท่านก็มองว่า เอ๊ะ เล่น หนีญี่ปุ่นกันหรือเปล่า เล่นนู่น แต่ก็ฟุตบอลนะครับ บางทีมัน <laughs> เราก็คิดได้ต่างๆนานาแหละ แต่ว่า มันไม่สามารถ ทำอะไรได้อย่างที่ใจต้องการทุกอย่างนะครับ เช่นเดียวกัน การมาพบซาอุดิอาระเบียในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายก็ไม่ใช่ เรื่องง่ายนะครับ เพราะก็ถือว่าเป็นยอดทีมแห่งเอเชียเหมือนกันนะครับ กว่าจะ เอาชนะได้นะครับ <laughs> ก็ต้องรอ ไม่ใช่สิ ล่ำล่ำจะแพ้อยู่แล้วนะ ต้องอาศัยช่วง นาทีบาปอ่ะ <laughs> ยิงตีเสมอแล้วก็มาตื้อต่อในช่วง ต่อเวลาพิเศษ สามสิบ นาที แล้วก็ ดีกาด้วยการยิงจุดโทษชนะ ซาอุดิอาระเบียผ่านเข้ามาเล่นในรอบ แปด ทีมสุดท้ายพบกับทีมชาติออสเตรเลีย ซึ่งก็เป็น <laughs> ว่าก็กันตามจริงก็ก็แปลกแปลกดีออสเตรเลียมาอยู่ในกลุ่มเอเชียแต่โอเคไม่เป็นไรกีฬาก็เป็น friendship นะครับ มิตรภาพไม่มีปัญหานะครับ ก็ แต่ก็นั่นแหละอย่างที่เห็นเมื่อคืนนี้ ออสเตรเลียก็ ยิงประตูออกนำไปก่อนเหมือนซาอุดิอาระเบียเลยนะครับ แต่ก็ไม่สามารถ ยันสกอร์ ไว้ได้ก็โดน เกาหลีใต้ตีเสมอในช่วงนาทีบาป อีกเช่นเคยนะครับ โอ้โห จะหมดเวลาอยู่แล้วนะครับ และก็คราวนี้เกาหลีใต้ ไม่รอให้ต้องไปฎีกาถึงขั้นยิงจุดโทษนะครับ ซงเฮืองมินก็จัดให้ เอาชนะ ทีมชาติออสเตรเลียผ่านเข้าไปในรอบ รองชนะเลิศ ดวงแบบนี้แหละนะครับ แล้วนัดรอบรอบรองชนะเลิศพบกับจอร์แดน ซึ่งก็ ความเขี้ยวมันถ้าเทียบกับซาอุดิอาระเบียนี่มันสู้กับซาอุดิอาระเบียไม่ได้นะในกลุ่ม มหาอำนาจลูกหนังแถบอาหรับนะครับ ก็ มีโอกาสสูงที่ ทีมชาติแอฟริกาใต้โทษทีมชาติ เกาหลีใต้ จะเข้าไป ชิงชนะเลิศ เอเชียนคัพปีนี้นะ <laughs> ส่วนคืนนี้นะครับ ต้องหาอีกสองทีมเข้าไปเล่นในรอบรองชนะเลิศ ส่วนคืนนี้นะครับ ก็จะได้อีกสองทีมเข้าไปเล่น ในรอบ รองชนะเลิศนะครับ คู่แรกญี่ปุ่นพบ อิหร่านอืม อันนี้ก็น่าสนใจญี่ปุ่นเองก็ใช่ว่า จะ เริ่มต้นได้ดีในทัวร์นาเมนต์นี้นะครับถือว่าขลุกขลักทีเดียวนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเจอกับอิหร่านซึ่งก็ ไม่ใช่งานง่ายแน่นอนนะครับถือว่าเป็นหนึ่งใน พี่ใหญ่ในกลุ่ม เอเชียของเรานะครับทีมชาติอิหร่านเหมือนซาอุดิอาระเบียนั่นแหละนะครับก็เดี๋ยวดูทีมชาติญี่ปุ่นที่มีวาตารุเอนโดลง สนามด้วยในคืนนี้นะครับอีกคู่หนึ่งนะครับเจ้าภาพ กาตาร์นะครับก็จะพบกับอุซเบกิสถานซึ่ง ผ่านทีมชาติไทยมาในรอบแปด สิบหกทีมสุดท้ายก็เดี๋ยวคืนนี้นะครับคู่แรก สิบแปด สามสิบ น.และคู่สองก็ ห้าทุ่มนะครับ ก็จะได้อีกสองทีมไปเล่นในรอบรองชนะเลิศ อืม <laughs> โอกาส ที่ เกาหลีใต้จะไปเจอญี่ปุ่นในรอบชิงชนะเลิศก็มีความเป็นไปได้สูงแต่ก็ประมาท เจ้าภาพกาตาร์ไม่ได้นะครับเดี๋ยวติดตามกันนะครับส่วนแอฟริกันเนชั่นคัพนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมา คองโกกับ ไนจีเรียก็เป็นสองทีมแรกที่ผ่านเข้าไปเล่นรอบรองชนะเลิศ นะครับ คืนนี้ แอฟริกาใต้ ไอวอรี่โคสต์ <laughs> แล้วก็มามืด <laughs> หมู่เกาะเคปเวิร์ด ใครจะ ผ่านเข้าไปเล่น ในรอบรองชนะเลิศอีกสองทีมเดี๋ยวติดตามกันนะครับแต่ดึกหน่อยนะครับดึกกว่าโซนเอเชียนคัพนะครับก็ แอฟริกันเนชั่นคัพก็จะเตะดึกกว่า หกทุ่มตีสามนะครับ พรีเมียร์ลีก ค่ำคืนนี้ มีเตะกันหลายคู่นะครับ คู่ที่น่าสนใจหัวค่ำเลยนะครับไก่เดือยทอง ท็อตแนมฮอตสเปอร์ซึ่งฟอร์มหลังก็เริ่มกลับมานิ่งขึ้นแล้วนะครับจะ ออก มาเยือนออกมาเยือนนะต้องออกออกออกมาเยือนนะครับ ทอฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันที่เมืองลิเวอร์พูลนะครับก็หัวค่ำ สิบแปดจุดสามศูนย์ น.เวลาในประเทศไทยก็ติดตามนะครับส่วน ทีมหงแดงลิเวอร์พูลมีโปรแกรมลงแข่งบิ๊กแมตช์กับปืนใหญ่อาร์เซนอลจะออกไปเยือนปืนใหญ่อาร์เซนอล เอทิฮัดสเตเดียม วันอาทิตย์นี้ห้าทุ่มครึ่ง เดี๋ยวพรุ่งนี้ มาดูก่อนเกมมีอะไรน่าสนใจ สำหรับวันนี้ก็ มีสุขทุกคนนะครับยินดีที่ได้พบกันสวัสดีครับ